สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เก็บ ลูกมะกรูดกันนะคะ พอดีเลย มีคนสั่งมาจะเอาไปทำ น้ำยาสระผมนะคะ เราเลยพามาเข้าสวนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พามาเข้าสวน หมอกยังหนาอยู่นะคะ ตอนนี้ ยังเป็นเวลาเช้าตรู่มากๆนะคะ ป่าก็จะรกๆแบบนี้นะคะ ในสวนเพราะว่ายังไม่ได้ถากได้ทำนะคะ มะกรูดของบ้านไร่วังพยอมอาจจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นสวนที่โดน ไฟไหม้มาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ส่องให้ดูนะคะ ว่าลูกเขาดกและลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเขาใหญ่มากๆนะคะ ดกเต็มต้นเลยนะคะข้างบน เดี๋ยวเราจะสอยกันนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ มาเก็บมะกรูดกัน มะกรูดจะใบไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตัดขายใบนะคะ ปลูกไว้เฉยๆ ปลูกไว้ให้รู้ว่าที่บ้านไร่วังพยอมมีมะกรูดกิน เพราะครั้งหนึ่ง มี เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่า บ้านไร่วังพยอมย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ พอดีเลยคุณแม่เสีย ไม่ ไปขอ ใบมะกรูดกับลูกมะกรูดเพื่อจะเอามาใช้ในงาน ไม่มีใครให้บ้านไร่วังพยอมเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่บ้านเดียวทั้งๆที่บ้านเขามีเยอะ ออกไปซื้อที่ตลาด เป็นนั้นว่ามะกรูดขาดตลาดไม่มี บ้านไร่วังพยอมก็เลยคิดว่าต้องปลูกกินเองแล้ว ก็เลยมาปลูก สี่ปีผ่านไป มะกรูดของบ้านไร่วังพยอมต้นสูงขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ ว่าเป็นความภาคภูมิใจหรือเป็นแรงบันดาลใจขนาดไหน นี่ค่ะ ว่าต้นของเขานี่สูงขนาดนี้ นี่ค่ะ ลูกที่สอยเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าลูกของเขาใหญ่ขนาดไหน ตะปุ่มตะป่ำเป็นหนังคางคกเลยนะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ กำไม่มิดนะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเป็นความเป็นคำเป็นความภาคภูมิใจ อย่างที่สุดเลยนะคะที่เรามีกินของเราเองเราปลูกเองได้มีกินเอง และวันนี้ก็ซอยลูก เพื่อ เอาไป ส่งลูกค้าที่ทำน้ำยาสระผมนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยมาคิดว่า ไม่มีความจนในหมู่คนขยันและรู้จักพัฒนาตนเองนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ หาต้นพันธุ์มาปลูกไม่ว่าต้นอะไรนะคะ เราก็จะมีกินมีใช้ไปตลอด โดยที่เราไม่ต้องไปขอใครไม่ต้องไปพึ่งใครไม่ต้องเสียเงินซื้อ นี่ค่ะ ต้นจะสูง ประมาณสี่เมตรแล้วนะคะ ของบ้านไร่วังพยอม แต่ใบจะไม่สวยเพราะว่าตอนนี้บ้านไร่วังพยอมยังไม่ได้คิดจะตัดใบขายนะคะเพราะว่าต้นยังมีน้อยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพาะอยู่นะคะ ถ้าเพาะและปลูกได้สำเร็จก็ อาจจะปลูกในสวนสมุนไพร ให้เต็มในพื้นที่สองไร่ตรงนั้นเลยนะคะ นี่คือลูกที่เรา ได้ ปลูก แล้วก็ได้ออกผลผลิตแล้วนะคะ ในเวลาระยะเวลาสี่ปีบ้านไร่วังพยอมมีมะกรูด ลูกใหญ่ๆผิวสวยๆแบบนี้นะคะ ปลูกมะกรูดด้วยผิว ขอขออภัยค่ะปลูกมะกรูดด้วยเมล็ดนะคะจะได้ลูกใหญ่ แล้วก็ผิวขรุขระแบบนี้นะคะเป็นที่ตลาดต้องการแต่ถ้าตอนกิ่งผิวเขาจะไม่ค่อยขรุขระนะคะผิวจะเรียบ ของบ้านไร่วังพยอมก็มีกิ่งที่ ตอนนะคะมาปลูกไว้ ตอนแรกก็พอได้กินนะคะแต่ตอนนี้ โค่นทิ้งไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เหลือแต่ มะกรูดที่ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ บ้านไร่วังพยอมถึงได้บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าไม่จำเป็นต้องขอใครกินขอใครกินนะคะ เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ